สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้นะครับ วันนี้อยู่ในสวน มังคุดนะครับ สวนผลไม้ปราชญ์แม่โจ้นะครับ นี่ก็เป็นสวนที่ปลูกยางนะครับ ร่วมกับมังคุดโดยสวนนี้ปลูกมังคุดไปก่อน แล้วก็มาแซมด้วยยางในภายหลังนะครับ ก็ปลูกมังคุดระยะ6x6 แล้วก็แซมยางลงไปนะครับ3x6ครับตอนนี้ก็อายุประมาณ10 กว่าปีแล้วนะครับ วันนี้จะทำการเอายางลงนะครับ เพราะเนื่องจาก มันร่มเกินทำให้มังคุดไม่ออกผลผลิตนะครับ ตอนนี้ก็ตัดสินใจที่จะเอายางลง นะครับ เอายางลงทั้งหมด แล้วก็มังคุดก็จะตัดลงแถวละต้นเว้นต้นก็จะเหลือระยะก็คือ12 คูณ 12นะครับตัดสลับฟันปลา ครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะล้มมังคุดและยางออกไปในบางส่วนนะครับตรงนี้ประมาณแค่4 ไร่นะครับ ก็เอาออกประมาณ2 ไร่ทั้งหมด เพื่อที่จะลงทุเรียนไว้กินเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับผม นะครับ ติดถนนนะครับ แต่ว่าอยู่พื้นที่ต่ำนิดนึงต้องทำคูระบายน้ำนะครับ นี่คือลักษณะมังคุด นะครับ ที่อายุ10 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ยาง สูงขึ้นไปนะครับ ต้นยางเนี่ยมีความสูงค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ ใช้แมคโฮเล็กใช้แมคโฮตัว120นะครับ ในการล้ม ใช้ตัวคีบนะครับ เพื่อผลักต้นยางไม่ให้ตีต้นมังคุดนะครับ มังคุดก็ใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ละ ในฝั่งนี้ไม่มีลูกเลยนะครับ มังคุดฝั่งที่โดนแดดก็จะมีลูกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ตอนนี้พออยู่ในร่มเนี่ยลูกก็ไม่มี นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเอาไว้ นะครับ ต้นที่จะทำการเอาออกก็จะทำเครื่องหมาย โดยการผูกถุงเอาไว้นะครับ เพื่อให้คนที่ ล้มต้นยางนะครับ จะได้รู้ว่าต้นนี้เอาออกเหมือนกันนะครับ ก็คือต้นเว้นต้นนะครับ เนี่ยต้นนี้เอาไว้นะครับ ส่วนต้นถัดไปก็ เอาออกนะครับ ก็จะ ความกว้างก็จะเป็น12 เมตร นะครับ จากที่6คูณ6แต่ว่าตอนเอาออกเนี่ยออกเป็นสลับฟันปลานะครับ แถว ต้นเว้นต้นนะครับ แถวที่2ก็เป็นสลับฟันปลา นะครับ อันนี้ก็ นะครับมังคุดต้นใหญ่นะครับ ต้นค่อนข้างที่จะใหญ่ นี่ครับ มันร่มเกินนะครับ พอเราปลูกร่วมกันมันก็ดีนะครับ ยางเราก็ได้มังคุดก็ได้ แต่ว่า ข้อเสียก็คือมังคุดจะไม่ค่อยออกผลผลิต ส่วนยางพาราถ้าฝนตกมีความชื้นเยอะก็กรีดไม่ได้ เพราะมันร่มเกินนะครับ ถ้าจะปลูกผสมผสานแนะนำให้ปลูกระยะห่างกว่านี้นะครับ เพราะว่ายางพาราเนี่ยพอชื้นเยอะ หน้ามันก็จะเปื่อยนะครับเนี่ยยางกำลังที่จะ หน้า1หน้า2หน้า3นะครับ หมดหน้าที่3แถวนี้ก็บางส่วนก็เอาออกไปบ้างแล้ว ครับ นี่ก็คือมังคุดอายุ10 กว่าปีครับ นี่ก็ติดลูกนะครับ อันนี้ก็คือเราได้ทำการเอาออกไป1ต้นนานแล้วนะครับก็พอมีแสงเยอะ พอมีแสงลงบ้างมันก็ให้ผลผลิต ในกลุ่มที่ถ้ามันปลูกแน่นนะครับ แน่นลักษณะตัวนั้นชนกันอย่างนั้นนะ ลูกไม่ค่อยที่จะออก นะครับ เหมือนต้นนี้ ต้นนี้เอาออกตัดไปแล้วมันแตกขึ้นมาใหม่ส่วนต้นนี้เว้นเอาไว้ต้นนี้ลูกเยอะนะครับ เพราะอยู่แดด นะตอนนี้ติดลูกค่อนข้างที่จะ นี่ครับพออยู่ที่แดดเนี่ยลูกค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับเนี่ยกิ่งห้อยเลยหนักลูกนะครับ นี่ นะครับชุดนี้ต้นนี้ก็ติดค่อนข้างที่จะเยอะด้านบนนะครับดำอยู่เพราะว่าอยู่ที่แดดที่โล่งนะครับพอเราตัดต้นเว้นต้นมันก็จะทำให้มีแสงแดดนะครับเดี๋ยวพอยางลงก็บำรุง นะครับฝั่งนี้ก็อยู่ใน ต้นยางแต่ว่า สมัยก่อนตรงนี้มี1ต้นนะครับ เขาเอาออกไปแล้วก็มันจะห่างทำให้ต้นขนาดอยู่ในร่มยางอย่างนี้นะครับก็ยังพอติดลูกให้บ้าง แต่ส่วนไหนที่ยังเป็น6x6อยู่ก็ผลผลิตไม่ค่อยที่จะออก นะครับส่วนยางพาราก็ไม่ค่อยเน้นนะครับเพราะว่า สวนเฉพาะยางพารามันก็มีอยู่ ต้นนี้ก็ติดค่อนข้างที่จะหลายลูก จะเอาออกประมาณถึงแถวนี้ครับต้นนี้ก็เอาออกประมาณ1แถว2แถว3แถว4แถว5แถวมังคุด นะครับ5แถวมังคุดก็6 5 30 30 เมตรแล้วก็จะมาทำร่องทุเรียน นะครับ นี่มังคุด โซนนี้ก็เจ้าของเดิมเขาตัดยอดนะครับ พอตัดยอดแล้วมันค่อนข้างที่จะเสียทรงเพราะว่าตัดในยอดที่ต่ำเกินนะครับ ยอดมันต่ำเกินพอต่ำเกินเนี่ยน้ำหนักกิ่งมันจะห้อยลงมาจนถึง พื้นดินนี่นะครับ มันจะห้อยลงมานะครับตัดมังคุดเนี่ยเราตัดยอดได้นะครับตัดยอดเนี่ยดีแต่แนะนำให้ตัดให้สูงนะครับเพราะว่าพอเราตัดยอดแล้วเนี่ยกิ่งพวกนี้นะครับมันก็จะห้อยเพราะอาหารจะไปเลี้ยงที่ปลายยอด พอเลี้ยงปลายยอดเนี่ย ยอดมันก็จะหนักพอหนักแล้วมันก็จะห้อยนี่ครับห้อยลักษณะถึงดินเลยนะครับพอถึงดินเนี่ยเราก็จัดการยากตัดอย่างน้อยให้ได้สัก6 เมตรนะครับ5 เมตร6 เมตร ตัดประมาณนั้นเลยแล้วก็กิ่งก็จะห้อยลงมาแล้วเราค่อยๆมาเลือกกิ่งอีกนะครับ กิ่งที่มันเยอะเกินแล้วก็ตัดออก ครับมังคุดเนี่ยตัดยอดได้ครับตัดยอดตามให้ต้นมัน พุ่มต่ำลงมาครับเหมือนพวกเนี้ยพุ่มต่ำลงมาแต่ว่าถึงดิน ครับฝั่งนี้นะครับล้มไปหมดแล้ว นี่ครับ ก็จะปลูกในกลุ่มของ ไม้ผลตัวอื่นแซมเพราะว่ามังคุดก็เหลืออยู่ประมาณ50กว่าต้นนะครับส่วนที่เหลืออยู่ที่เอาออกแล้วนะครับเหลือประมาณ50กว่าต้นแล้วก็จะแซมทุเรียนสักประมาณ20ต้น เนี่ยครับมังคุดนะครับ พอตัดยอด นะครับ พอตัดยอดต่ำเนี่ยข้อเสียก็คือน้ำหนักปลายยอดจะเยอะมันจะแตกยอดเยอะแล้วก็ทำให้โค้งลงมาจน คลุมดินนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ติดดินเลยนะครับ กิ่งจากกิ่งที่ว่า ออกข้างมันก็มีน้ำหนักก็ลงดินมันก็เก็บง่ายนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ ต่ำเกินไป นะครับฝั่งนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะเอา ยางพาราและมังคุดออกนะครับ โอเคนะครับ นี้มาดู สวนมังคุดผสมผสานกับยางนะครับ ถ้าตัดยอดเนี่ยก็มีข้อดี ครับถ้าตัดให้ถูกวิธีก็ข้อดีค่อนข้างที่จะเยอะในการ จัดการให้ แต่ถ้าเราตัดไม่ถูกวิธีก็เนี่ยครับ มันจะเกิดปัญหา มันค่อนข้างที่จะต่ำเกิน ครับโอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวก็จะตามคลิป ว่าจะยกร่องปลูกทุเรียนยังไง ดินดีนะครับที่นี่มังคุด10 กว่าปีแล้วยังไม่มีระบบน้ำนะครับ ทุกต้นไม่มีระบบน้ำสักต้นหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ปลูกเนี่ยไม่มีระบบน้ำนะครับ เพราะตรงนี้เป็นดินค่อนข้างที่จะ ลุ่มซับน้ำ ดินดีด้านล่างดินดำร่วน บนทราย นะครับโอเค นะครับก็พามาเดินชมกันในสวนมังคุด เนี่ยชุดนี้ยังไม่มีลูกเลย นะครับเข้ามาดู นะครับ มันก็ นะครับ ยอดแค่นั้น มันก็ต่ำเกินไป นะครับ เนี่ยครับถ้าเรานี่ต้นใหญ่นะครับ สูง ไว้สักประมาณ6 เมตรนะครับ แล้วก็แต่งกิ่ง อย่าให้มันซ้อนกัน มันก็จะมี น้ำหนักกิ่งก็จะพอดี นะครับ โอเควันนี้นะครับ ผมปราชญ์แม่โจ้นะครับ ก็สวัสดีครับผม